สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia นะครับ EP นี้เนี่ยนะครับผมจะมารีวิวน้ำหอมจาก Dolce & Gabbana นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำหอมของคุณผู้ชายนะครับ ชื่อรุ่นว่า Dolce & Gabbana Intenso Pour Homme นะครับ ตัวนี้เป็น EDP นะครับ เป็น Eau de Parfum นะ ตัวนี้เนี่ยนะครับคือก็ออกมาได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก็ ผมเนี่ยลองไปเดินดูตามห้างทั่วๆไปเนี่ย ซึ่งค่อนข้างหายากนิดนึงนะตัวนี้ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขายังมีผลิตอยู่หรือเปล่านะครับ หรือว่าอาจจะผลิตมาในจำนวนน้อยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยในข้อมูลเนี่ยบอกเอาไว้ว่าเปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2014 แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ Perfumer เนี่ยไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นใคร ต่อมานะครับใน Top Note ตัวนี้มี Lavender Water Note นะครับ ก็คือโน้ตของความเป็น Aquatic เนาะเป็นน้ำสะอาดสะอาดนะครับ แล้วก็มี Basil นะครับ ก็คือโหระพานะ แล้วก็มี Marigold Marigold ก็คือดอกดาวเรืองฝรั่งนะครับ แล้วก็มีดอก Geranium ด้วย ส่วนใน Middle Note นะครับ ตัวนี้มี Tobacco นะครับ มี Hay Hay ก็คือฟางข้าวนะครับ ต่อมานะครับก็มี Clary Sage นะครับ Clary Sage เนี่ยเป็นพืชสมุนไพรของทางแถบยุโรปนะครับ ต่อมานะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างพิเศษหน่อยหนึ่งนะ นั่นก็คือ Moepel Accord นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมลองไปเช็คดูแล้วเนี่ย ในวงการน้ำหอมเองเนี่ยก็มีใช้แค่น้ำหอมตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ตัวอื่นๆของ Dolce & Gabbana ก็ไม่มี แล้วก็น้ำหอมแบรนด์อื่นๆเนี่ยก็ไม่มีใช้โน้ตตัวนี้นะครับ คือ Moepel Accord เนี่ย ผมไม่รู้นะว่ามันคืออะไร แต่คือรูปที่เขา insert มาเนี่ย มันเป็นรูปของ เหมือนเป็นผลไม้หรือเป็นพืชชนิดหนึ่งนะครับ คือผลมันจะเป็นสีเหลืองๆ แล้วก็ผลมันจะเป็นวงกลมๆรีๆนะ ผิวจะเรียบๆ คือดูจากรูปเนี่ยผมรู้สึกว่ามันคล้ายกับมะปรางอะครับ ผลมันจะเหลืองๆเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับก็มี Bran นะ Bran ตัวนี้เนี่ยเป็นรำข้าวนะครับ ส่วนใน Base Note นะครับ ตัวนี้มี Sandalwood มี Cypress นะ มี Musk Amber แล้วก็ Labdanum นะครับ ก็คือยางไม้นะ ตัวนี้เนี่ยคือตอนไปดมครั้งแรกเนี่ย รู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ดูหอมดีนะ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นออกแนวแบบ tobacco ที่ดูไม่หนักไปไม่ smoke จนเกินไปนะครับ เปิดมาเนี่ยมันเป็นกลิ่นที่ดู fresh ดูสดชื่นเลยนะครับ คือช่วงเปิดเนี่ยมันเป็นกลิ่นที่ออกไปในทางโทนน้ำหอมกลางวันนิดนึง คือกลิ่นของความเป็นลาเวนเดอร์นะครับ แล้วก็กลิ่นของความเป็น basil เนี่ย คือมันทำให้กลิ่นมันดูสดชื่นนะครับ มันดู relax นะ ผมได้กลิ่นแบบออกแนวกลิ่นเปรี้ยวๆของอะไรบางอย่าง ไม่รู้ว่าเป็น กลิ่นเปรี้ยวมาจากไหนอะครับ แต่คือ ถ้าในเนี้ยกลิ่นความเปรี้ยวๆเนี่ยมันน่าจะมาจากไอตัว Moepel Accord ที่เป็นเหมือนผลไม้ชนิดหนึ่งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่คือถ้าดูจากโน้ตตัวอื่นเนี่ย ความเปรี้ยวก็ไม่น่าจะมีนะครับในน้ำหอมกลิ่นนี้นะ เพราะว่ามันไม่มี fruity หรือไม่มีโน้ตอะไรที่เป็นโน้ต citrus เลยอะ่ะแต่คือช่วง top note เนี่ยมันจะมีกลิ่นอารมณ์แบบกลิ่นเปรี้ยวๆอะไรบางอย่างขึ้นมาด้วย กลิ่น Lavender ในที่นี้เนี่ยเป็น Lavender ที่ผมรู้สึกว่ากลิ่นมันไม่ได้ดูฟุ้งจนเกินไปนะครับ แล้วก็กลิ่นจะไม่ได้ดูแบบแห้งหรือ powdery มากจนเกินไป คือความเป็น powdery เนี่ยมีมา ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็กลิ่นที่ผมจะได้กลิ่นต่อไปก็คือเป็นกลิ่นของ Green Note นะ เป็นออกแนว fougère เนาะ เป็นกลิ่นของพืชพันธุ์นะครับ ซึ่งในนี้ก็มี Hay ก็คือตัว ฟางนะครับ กับตัวพวก Cypress นะที่มันจะมีกลิ่นออกแนวแบบ fougère นะครับ แต่กลิ่นที่เด่นในที่นี้เนี่ยคือกลิ่นของ tobacco นะครับ tobacco ก็คือใบยาสูบเนาะกลิ่นมันจะดูมีความ smoke นะครับ เป็นกลิ่นออกแนว incense กลิ่นควันๆน่ะ แล้วก็กลิ่นจะดูค่อนข้างออกไปในทาง warm tone นะครับ กลิ่นอุ่นๆเลย ความเป็น tobacco เนี่ยมันก็มาพร้อมกับความเป็น woody ด้วยนะครับ เป็นกลิ่นของ sandalwood นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นเนี่ยมันจะดูรู้สึกว่าค่อนข้างอุ่นๆนะครับ ดูฟุ้งๆหน่อยนะครับ ซึ่งช่วงแรกเนี่ยอย่างที่บอกอาจจะไม่ได้ฟุ้งมาก แต่พอมัน die down ไปสักพักเนี่ยครับ ความฟุ้งเนี่ยมันจะเริ่มค่อยๆตีขึ้นมา กลิ่นนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า ใช้กลางคืนน่าจะโอเคกว่านะครับ ใช้อากาศเย็นๆน่ะ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นของ tobacco แล้วก็ในตัวนี้เองเนี่ย ก็มีกลิ่นของความหวานและกันเป็นหวานแบบหวานจากพืชนะครับ ตัว hay เนี่ยที่เป็นฟางข้าวเนี่ย ก็ในข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่ามันก็มีความหวานนะครับเหมือนกันนะบวกกับความเป็นอโรมาเนาะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกคือมันมีความเป็น amber หรืออัมพันเนี่ยมันก็ให้ความหวานอยู่แล้วนะครับ เป็นกลิ่นที่ทำงานได้ดีในอากาศเย็นๆหรือในช่วงกลางคืนนะครับกลิ่นเนี้ยตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งที่ผมพบเจอนะผมรู้สึกว่า พอฉีดกลางวันนะครับถ้าอยู่ในห้องแอร์โอเคแต่คือพอออกจากห้องแอร์ปุ๊บไปเจออากาศร้อนที่อยู่ภายนอกอะ หรือว่าแบบร้อนแบบอบอ้าวอะครับ ผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมันทำให้ดูอึดอัดอะมันทำให้ดูแบบเรารู้สึก ครั่นเนื้อครั่นตัวหายใจไม่ค่อยสะดวกครับเพราะว่า มันเป็นกลิ่น smoke ของ tobacco เนาะกลิ่นยาสูบเนี่ย คือ พอมันไปอยู่อากาศร้อนๆเนี่ยมันทำให้ดูแบบ เหมือนหายใจไม่ค่อยสะดวกเหมือนเวลาเราได้กลิ่นของใครแบบสูบพวกสูบบุหรี่มาจากไกลๆอย่างเงี้ยจะมีควันบุหรี่ลอยมาอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่เนี่ยโน้ตที่เป็น tobacco ก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วเนาะถ้าใครเป็นนักสูบอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสูบซิการ์สูบบุหรี่หรือแบบ นักเที่ยวสายปาร์ตี้กลางคืนเนี่ยก็จะรู้สึกหอมแล้วก็รู้สึกชอบอยู่แล้วถูกไหมแต่คืออย่างผมอย่างเงี้ยผมจะเป็นคนที่กลิ่นไวต่อ ควันบุหรี่นะครับผมจะรู้สึกว่ากลิ่นเนี่ยมันค่อนข้างดูทำให้ไม่สบายจมูกนะครับและเป็นคนที่ เหม็นควันบุหรี่อะรู้สึกว่ากลิ่นนี้เนี่ยจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ แต่หลักๆเลยอะคือมันหอม คือ tobacco ในน้ำหอมกับ tobacco ที่อยู่ในบุหรี่ที่เราสูบกันเป็นมวนๆคือกลิ่นมันไม่เหมือนกันไง เนี่ยกลิ่นมันดูอวนๆนะครับ ดูมีความฟุ้งๆนะครับ กลิ่นจะค่อนข้างออกไปทาง dry scent นะตัวนี้แต่ว่าก็ dry ไปไม่สุดทางเหมือนกัน เพราะว่าช่วงแรกที่เปิดเนี่ย มันมีโน้ตของ watery note ก็คือโน้ตของ aquatic ใช่ไหมมันจะดูมีความ สดใสสดชื่นจากความเป็นน้ำสะอาดสะอาดเข้ามาแทรกด้วยนะครับ แต่พอกลิ่นมัน die down ไปเนี่ย อย่างที่บอกคือความเป็น powdery นะครับ จากตัว sandalwood เองความเป็น woody แล้วก็ตัว smoke ของความเป็น tobacco เนี่ยมันทำให้กลิ่นดูแห้งๆนะครับ ดูเป็นกลิ่นที่ดูฟุ้งกระจายได้ค่อนข้างดีเลยนะ แล้วตัวนี้เนี่ยด้วยความเป็น EDP เนาะผมรู้สึกว่าก็ติดทนอยู่เหมือนกันนะครับ อยู่ได้ประมาณแบบ 7-8 ชั่วโมงได้เลยนะครับ character นะครับของผู้ชายที่ใช้กลิ่นนี้ก็จะเป็นผู้ชายที่ดูอายุประมาณแบบวัยทำงานแล้วกันประมาณแบบ 30 นะครับ 40 วัยกลางคนเนี่ยได้นะครับ แล้วก็เป็นผู้ชายที่ออกแนวสายเที่ยวหน่อยนะครับ กลิ่นเนี่ยดูเป็นผู้ชายที่ดูมีเงินน่ะดูเป็นผู้ชายที่ดูฐานะดีนะครับ ดูเป็นผู้ชายที่ดูสุขุมภูมิฐานนะครับ แต่งตัวดีนะ ดูเป็นผู้ชายที่แบบ แต่งตัวก็ประมาณแบบใส่เชิ้ตนะครับ ใส่สูทแล้วก็จะเป็นผู้ชายที่หล่อเข้มเนาะคือไว้หนวดไว้เคราแบบบางๆนะครับ คือ character ประมาณนี้เลยนะ ก็ถือว่าหอมดีนะครับ ใช้ได้เลยคือกลิ่นเนี่ยไม่ได้ดูเด็กไปแล้วก็ไม่ได้ดูแก่จนเกินไปนะครับยังไงนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็อย่าลืมไปลองกันได้ที่เคาน์เตอร์นะครับ แต่อย่างที่บอกไปในช่วงแรกนะ ตัวนี้เนี่ยถ้าตามเคาน์เตอร์เนี่ยน่าจะหายากนิดนึงนะครับ แต่คือ ถ้าลองหาดูตามแบบตามเพจตามอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีอยู่นะ เพราะว่ามันก็เปิดตัวมา 2014 แล้วเนาะก็ 7 ปีแล้วนะครับ นะแต่ตัวนี้เนี่ยตอนที่ผมซื้อเนี่ยมันวางอยู่ตรง เคาน์เตอร์ที่มันลดราคาไงก็เลยแบบลองหยิบมาดมดู แต่ก็ มันก็หอมดีเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยผมจะไม่ค่อยชอบน้ำหอมที่แบบกลิ่นหนักๆกลิ่นกลางคืนนะครับ แต่ตัวนี้สำหรับผมถือว่าโอเคนะถ้าอยู่ในอากาศเย็นนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงขอจบการรีวิวน้ำหอมเพียงเท่านี้ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
Home, no more home to me, whither must I wander?